สวัสดีครับ ก็ กลับมาต่อกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Brawlhalla นะครับ Cross กับ The Walking Dead นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 15 ละนะครับ ก็ ในช่วง ที่ไม่ได้เล่นก็ เข้ามาเล่นนะครับทำภารกิจไปบ้าง นะครับ ก็ ภารกิจก็มี เคลียร์ไป นะครับเล็กน้อยนะครับสำหรับภารกิจที่เป็นในส่วนของตัว weekly นะครับ ก็คราวนี้ ที่เป็น daily mission นะครับที่ต้องทำก็คือตัว strike out นะครับเล่นแบบ1คูณ1นะครับ1ต่อ1นะครับ3รอบโอเคให้ชนะด้วย แล้วก็สำหรับ weekly นะครับ ต้องเล่นตัวที่ใช้ดาบนะครับแล้วก็เล่นแบบ2นะครับ2ต่อ2แมตช์นะครับ3ครั้ง นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวกาตานะครับก็เหมือนเขาเรียกไงดาบสั้นดาบ ติดปลายมือหรืออะไรสักอย่างนะครับ เล่นให้ได้ถึง 5,000 damage นะครับขณะที่ตัว mission เก่า weekly ที่ 6 ก็ยังเคลียร์ไม่ได้เลยนะครับเล่นเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ ยังขาดอีกตั้งเยอะ นะครับตัวอื่นก็เคลียร์ไปนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องเล่น Strike Out นะครับ ไปจัดไป ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องเปิดเล่นด้วยตัวไหนดีเอ่ยนะครับ แหมนะ อาจต้องใช้ตัวที่ใช้ดาบ นะครับ ตัวที่ใช้ดาบ เก่งๆนะครับที่มีโอเค นะครับก็จะมี Orion นะครับได้ นะครับ ฮัตโตรินะครับฮัตโตริก็ได้เปรียบนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เล่นเท่าไหร่นะครับ อีกตัวหนึ่ง ที่ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับก็มี วาวนะครับ ตัวอื่นเลยตัวอื่น อ๋อโอเค ไม่เป็นไร นั่นก็เอาวาวไปก่อนแล้วกันวาวนะครับ โอเควันนี้ก็ ภาวนาเหมือนเดิมนะครับว่าให้เจอคนที่ฝีมือแบบซอฟๆหน่อยนะครับซอฟ
Three, 2, 1, brawl!
ๆโอเคนะครับ ก็ เสียให้ เรียบร้อยละ สำหรับการได้อาวุธนะครับ โอ้ยไม่ทัน ครับสำหรับ ทอเองก็ไม่เบาเลยนะครับ มา สำหรับคนที่ใช้ทอนี้ใช้คล่องนี้ถือว่างานเข้าสุดๆเลยนะครับเพราะว่า แล้วมีออฟด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะว่าออฟของทอนี้ ค่อนข้างเป็นปัญหานะครับ โอเค ชนะไปได้นะครับ โอ้โหนะครับเจอกับนิกส์นะครับ โอ้นี่คือ อ๋อลืมไปตัวนี้น่าจะเป็นระเบิดแทน ตัวระเบิดของฮาโลวีนนะครับ มาครับมา โอ้โหโดนนิก เอาเคี้ยวตบอย่างรุนแรง นะครับ โอ้โหนิกกลับมาครับผม มา โอ้โหจะจังหวะนะครับเรามาตบเต็มที่เลย โอเคครับ มานะครับเรียบร้อย ปิดฉาก โอเคครับมา ไถนะครับไถ ไถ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 แต่ยังคงทำสูตรแบบชาวบ้านไม่เป็นนะครับที่เราไม่รู้ว่าเล่นกันยังไงนะครับ มา ครับปุ๊บ น่าเคลียร์ได้ไหมเอ่ยเคลียร์ได้ไหมเอ่ยโอเค อ่ะชนะไปเรียบร้อยครับผม Good game นะครับสำหรับคุณ วินนอสซินเดียนนะครับ โอเคเค mission ไปหนึ่งนะครับ ถัดมาตัวไหนดีเอ่ย ก็คงต้องแบบเดิมไปก่อนนะครับ วันนี้มามีธีมตกแต่งนะครับเป็นแบบฮาโลวีน นะครับต้อนรับฮาโลวีนโอเคครับคุณเอนเดอร์นะครับ ก็น่าจะ เหนื่อยอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
1, brawl!
โอ้โหนะครับมาจะมาเป็นชุดนะมืออาชีพ ฟันไม่กี่ทีเองนะครับสุดยอดเหมือนเดิมนะครับ สังเกตได้แต่ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับมืออาชีพ โอ้โหสุดยอดครับ มืออาชีพเนี่ยจะรู้มุมมากนะครับโปร โอเคเสียฮัตโตริไปอีกหนึ่งนะครับเหลือตัวสุดท้ายแล้ว นะครับโปรก็มักจะแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นขำๆนะครับ โดนซะแล้วครับผม โดน นะครับยังคงใกล้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ สำหรับโปรเองก็ต้องเขาจะพยายาม รักษา นะครับ เขาเรียกไง โอ้โห สุดยอดนะครับ
Player 2 wins.
ก็คงต้องแพ้ไปอย่าง ตามปกตินะครับ คุณเอนเดอร์นะครับ เพราะว่า ฝีมือ สุดยอดนะครับแตะแทบไม่ได้ นะครับซึ่งปกติแล้วพวกนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเวลาเราเล่นเจอโปรเก่งๆแน่นอน การแพ้มันย่อมเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผม แต่ว่าลาภที่ดีมันก็ต้องมีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นด้วยเช่นกันนะครับ
Three, 2, 1, brawl!
ลืมดูชื่อผมเล่นกับใครเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ จะแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่ก็แค่ หาคนมาเล่นด้วยก็พอละมาครับ อ้าว เรียบร้อยซะแล้วนะครับ เพทรานะครับเพทราเป็นอีกตัวหนึ่งที่สุดยอดแต่ผมดันไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเพทรานี้ เป็นอะไรที่ เขาเรียกไงดี อ้าวล่วงไปซะแล้วนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาอยู่กลางอากาศถ้า control ไม่ดีก็นะครับก็จะร่วงนะครับ มาแล้วครับ ใช้อุปกรณ์อย่างกาต้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองหลอกดูนะครับว่าจะ ใช้กาต้า โอ้โหสุดยอดมากนะครับใช้กาต้า โจมตีนะครับให้ไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้นะครับ โอเคมาเจอฮัตโตริบ้างนะครับกับฮัตโตริแล้ว อาจจะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับเพราะฮัตโตริมันจะมีมุก แปลกๆซึ่งผมเองก็ ชวบ โอเค ปิดจ็อบนะครับ
Player 2 wins.
ก็ชนะไปได้ด้วยการใช้ฮัตโตรินี่เอง เพราะว่าฮัตโตริส่วนใหญ่คนก็ ถ้าได้มาเล่นซื้อตัวฮัตโตริมาแต่แรกเล่นคล่องๆก็จะเก่งนะครับ แต่บางที เขาเรียกไงเดี๋ยวเจอคนที่เคยใช้ก็จะดักทางทันนะครับ ว่าอย่ากระโดดข้ามหัวไม่งั้นจะเจอฮัตโตริทำแบบนี้นะครับ โอเค thank you มากครับคุณ ชีฟชังกานะครับ จัดมาจัดมาจัดมานะครับ Strike out ก็เสร็จ2ใน3แล้วอีกหนึ่ง โอเค ก็เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนตัวสุดท้ายดูนะครับ ฮัตโตริเหมือนเดิมนะครับ
Hattori.
แล้วก็เอา คอไป
Call.
คอนะครับคอเป็นมนุษย์หินนะครับ คล้ายๆโกเลมอะ โกเลมก็อาจจะคล้ายๆเขาเรียกไงดี นั่นแหละ มนุษย์หิน อูอวตารแบบนี้อีกแล้ว นะครับ เปิดตัวด้วยอัสลีนะครับ
3, 2, 1, brawl!
น่าจะแพ้อีกแล้วนะครับ มุกแบบนี้ โอ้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 ไม่ทันไม่ทันครับถ้าทางจะเข้าสูตรหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า สูตรหน้าจริงด้วย สูตรนี้เลยนะครับ เขาจะว่าเคยเจอแล้วก็ เขาเรียกไงดี เป็นการพัฒนาการเล่นนะครับ ต้นๆซึ่ง ปกติ ตัวละครนี้จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ เข้าใจว่ามีการพัฒนาค่อนข้างพอสมควร คือพัฒนา ในเรื่องของการโจมตีทุกตัวนะครับ เพราะว่า ผมจำได้ว่ามันไม่ได้เล่นกันแบบนี้ มันจะเข้าสูตรแบบอย่างนี้ค่อนข้างยาก นะครับ น่าเข้าสูตรซึ่งผมเอง การหลบเองเช่นกันก็ต้องนะครับ มันก็ต้องแบบว่องไวด้วยนะครับ โอเคครับชนะไปได้นะครับ ปกติ เจอแบบนี้ไม่ค่อยน่าจะชนะแน่นะครับ โอเคครับมา ต้องเข้าสูตรไปเรียบร้อยครับผม นะครับการออกจากการโจมตีประเภทนี้เป็นอะไรที่ ลำบากมากเหมือนกันนะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ล่วงนะครับก็สุดยอดนะครับสำหรับคุณไมค์นะครับ เปิดตัวกับตัวอัสลีนะครับแล้วก็เล่นสูตรโจมตีแบบสามเหลี่ยมนะครับ สูตรแบบนี้ในการออกก็คืออาจจะต้องไม่กดเข้าเหมือนพยายามโดดข้ามหัวนะครับการโจมตีก็ต้องพยายามกระโดดออกถอยออกไปอย่างเดียวนะครับแล้วค่อยหาวิธีโค้งกลับมานะครับ หรือถ้าตั้งหลักได้ก็ให้กดนะครับหลบ กลางอากาศนะครับ สูตรนี้เคยโดนมาแล้วนะครับก็ แรกๆนะครับแทบจะแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ้าวคออาจจะไม่เหมาะอันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น ตัวที่ช่ำขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จริงๆก็ไม่ช่ำทั้งหมดนั่นแหละ เล่นตัวไหนก็ไม่ช่ำ โอเคถ้าเปลี่ยนเป็นตัวปืน ก็อาจจะ ดีขึ้นหรือเปล่า โอเคเอาละครับ โอเคคุณสวน นะครับมากับฮัตโตรินะครับ
Three, 2, 1, brawl!
ดูแบบนี้เขาต้องวิ่งเข้ามารีบเอาดาบก่อนแน่เลยผมว่านะว่าแล้วครับ มกแบบนี้กับฮัตโตริเอง อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดถ้ามีควันนะครับแล้วก็อย่าโดดข้ามหัวแบบระยะที่ ค่อนข้างเสียเปรียบ น่าโอ้โห โอ้โหสุดยอดนะครับมุมก็ต้อง ได้ด้วยนะครับ ไถไปนะครับโอเคชนะคุณสวนไป อย่างสวนด้วยเหมือนกันนะครับ อุ้ยเปลี่ยน skill เหมือนรุนแรงขึ้นนะครับ skill เหมือนรุนแรงขึ้น skill skill เหมือนรุนแรงขึ้นนะครับตัวนี้ยังคงเหมือนเดิม skill ผมจำได้ แต่รู้สึกมันมีความอู้หูมุกนี้ใช่ คือรีบตบให้ร่วงแล้วรีบขว้างตามนะครับ 100% โดนแน่เหมือนกันนะครับ อู้ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับเม ฮัท อู้โดนครับโดน มาดูกันนะครับว่า โอ้โห ไม่ทันครับไม่ทัน จังหวะการโดดก็คือมันสามารถโดดกลับมาได้แค่ ประมาณครั้งเดียวนะครับ คือต้องหาจังหวะ วิ่งกลางอากาศให้ดีๆนะครับ มันมีโอกาสอยู่แค่ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับ สายธนูกับสายปืนมาแล้ว อู้เปลี่ยนเป็นปืนแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ อู้หูเนี่ยจังหวะตัวนี้มี เชือกด้วยนะครับ งั้น โอ้โหครับจังหวะ โอ้โห ตัวนี้ มากับธนูนะครับมากับ อุ้ยใช่จังหวะนี้เลย จังหวะนี้เลยนะครับกระโดดไม่ทันเพราะว่าโดนดีดไปไกลนะครับ มันเป็นสูตรที่ต้อง สุดยอดเหมือนกันสวนนะครับ สวนเราด้วย <laughs> กิ้งไปนู่นเลยโดดกลับมาไม่ทันนะครับ กูดเกมมากไปเลยมากไปเลยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว แก้เกมใหม่จริงผมไม่ค่อยถนัดที่เป็นใช้ตัว Blaster นะครับ อย่างพวกสายปืนทั้งหลายนะครับสายแคนนอนก็พอโอเคนะ ช้าหน่อยแต่มันหวดดังเลย แล้วก็สิ่งที่ไม่ถนัดก็คือยังไม่ได้ถนัดแบบ เข้าสูตรนะครับเพราะว่า รอสักแป๊บหนึ่งมาดูซิว่าใครจะได้มา โอเค ชื่ออะไรเนี่ยอาชิสพาธาเนีย นะครับ
3, 2, 1, brawl!
ผมขอก่อนนะ ปุ๊บโอเค ผมชอบเวทีแบบนี้มันกว้างดีนะครับ เพราะว่าเวทีกว้าง ค่อนข้างอะไรไงค่อนข้าง สู้สะดวกมันหนีสะดวกพูดง่าย โอเคครับ ดู mission นี้ผมน่าจะ มีโอกาสที่จะทำสำเร็จนะครับ โอเคเจอกับ เทพเจ้าสายฟ้านะครับทอร์ทอร์ ทอร์ มาเลยทอร์ เรารู้นาย ทอร์ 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 โอเคตัวที รอ นะ อ่ะเราให้นายจับอาวุธ เราบุกแล้ว เราบุกแล้ว อุ๊ยโอ้โห อยู่กับควันไม่ได้ ควันมันเป็นเหมือน โอ้โหต้องสวนก่อนที่เขาจะกดเราก็ตามไปชาร์จชาร์จ ชาร์จ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชาร์จนะครับโอเค
Player 2 wins.
นะครับ Good Game นะครับสำหรับคุณอาชิ พาทาเนียนะครับ mission ทำ complete แล้ว เย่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 นะครับก็ สำหรับ Daily Mission ผมได้อะไรเพิ่มเนี่ย โอ้ได้ Color Scheme โอเคไม่เป็นไร โอเคครับถัดมาก็ เสร็จ Mission Daily Mission ไปนะครับก็ถ้าว่าจะมาเล่น Ghost Brawl นะครับ
Online.
มา เอ๊ะ รู้สึกว่า อันเดิมและอันใหม่เนี่ย Ghost Brow น่าจะอันใหม่นะผมว่าอันนั้นมันจะเป็นซอมบี้ใช่ไหม Walker อู้ได้เล่นตัวใหม่แล้ว Brawl of the Week มันคือ Ghost Brawl นะครับ ก็ มันจะทำการหายตัวไปอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งจะไม่สามารถที่จะอะไรไง พูดง่ายจะมองไม่เห็นนั่นแหละนะครับ ก็ดีนะ เดี๋ยว ให้เลือกตัวเดียวด้วย ตัวเดียวปกติ การสู้แล้วได้เปรียบมันมักจะเป็นกลุ่มที่ใช้ คล้ายๆหอก เวลาเคลี้ยงมันก็จะแบบ เหวี่ยงเข้ามาได้นะครับ โอเค พอรู้แหละ งั้นผมอัญเชิญ เดี๋ยวไว้จะเอาหลอดแร็กซ์ดีนะ คิดไม่ออก แต่ไหนๆแล้วล่ะ เพื่อชัยชนะนะครับ อาจจะต้อง อัญเชิญโอไรออนไปก่อนนะครับ มา ขุนพลโอไรออนนะครับ มาดูกันซิว่า เกมนี้นะครับ จะจับคู่กับ ใครนะครับ น่าจะเล่นกันครบแบบ อุ๊ยสองเหรอ เอ้านึกว่าสู้กันแบบ4คนแล้วก็ตะลุมบอลอีลุงตุงนาง ไม่ใช่นะครับ Ghost Brawl นะก็น่าจะ หายตัว โอเคครับ อันนี้ ฮึบฮึบฮึบ โอเค เย้นะครับ โอเค รู้ว่าจะขว้างระเบิด รู้ละนะครับ อุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน โดน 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 อู้แน่น่เรารู้ เรารู้เราดักทางนายทัน เรารู้ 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 เราเห็น เรารู้ เรารู้ เราเห็น เรารู้ เราเห็น เพราะว่า โอ้ยังเหลืออีกแต่ <laughs> เพราะเราเห็นลางๆ เรารู้ เรารู้ว่านายเรา เรารู้ว่านายจะดักทางโอ้โห เราไม่ยอม เรานายอยู่ข้างบนละเซ เรารู้เดี๋ยวนายก็ ตก นี่แน่เราดักทางนาย เราดักทางนายเรารู้ แน่แน่ ฮัลโหลนายจะหลบไปไหนมาซะโดยดี มาซะโดยดีเรารู้นายหิวชัยชนะ นายจะเกินไปแล้วนะ <laughs> โอเคครับชนะก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ชนะไปได้ชนะคุณไฮดรา ทักนะครับ โอเค เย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 นะครับ ก็สนุกดีครับสำหรับ Ghost Brawl นะครับก็ วันนี้ก็เอาแค่เพียงเท่านี้ครับพอหอมปากหอมคอนะครับก็ ถ้าชอบเล่นเกมสู้แบบนี้ก็ลองหาโหลดมาเล่นได้นะครับ มีทั้งบน อะไรไงบนแพลตฟอร์ม Steam บน PC แล้วก็ไม่ว่าจะเล่นบนตัว PlayStation นะครับก็มีเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอพักเพียงเท่านี้สวัสดีครับ